สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้จีสวิตนะคะก็ได้มาถึงโรงแรมที่อัมสเตอร์ดัมแล้วนะคะหลังจากที่ขับรถมาก็ราวๆประมาณ5ชั่วโมงนะคะจากฮัมบวกประเทศเยอรมน,นีนะคะก็มาถึงที่อัมสเตอร์ดัมไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้จะมาโชว์ห้องนะคะโรงแรมนะคะซึ่งสวยงามมากนะคะตู้อาบน้ำที่อยู่ ตรงกลางห้องเลยนะคะตรงนี้จะเป็นตู้อาบน้ำนะคะฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะคะออก็จะเป็นที่ขับถ่ายนะคะถัดออกมานั้นก็เป็นอ,อ่างล้างหน้านะคะแล้วก็กระจกนะคะด้านนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์นะคะ ตกแต่งได้สวยงามนะคะมีกาต้มน้ำร้อนให้ด้วยนะคะแล้วก็มีที่ทำเครื่องกาแฟด้วยนะคะถัดออกไปนะคะนี่คือวิวด้านนอกของโรงแรมค่ะนี่คือวิวด้านนอกของโรงแรมเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนะคะคิงไซส์ให้1อันนะคะเตียงนุ่มมากนะคะมองกลับไปนี่ก็จะมีเก้าอ,ะะอ,าอี้นะคะให้2เก้าอี้ตรงเนี้ยนะคะสวยมากตื่นเช้ามาแล้วก็จิบกาแฟนะคะนั่งตรงนี้นะคะคือแบบว่าฟินสุดๆโรงแรมนี้คือสวยมากอาจจะไม่ได้อยู่ใน ตัวเมืองอัมสเตอร์ดัมนะคะซึ่งจะออกจากเมืองตัวเมืองอัมสเตอร์ดัมมานิดหน่อยนะคะเราสามารถนั่งรถแท็กซี่หรือว่าจะนั่งรถโดยสารประจําทางรถไฟใต้ดินหรือว่ารถออบัสประจําทางได้เลยนะคะไม่ไกลนะคะก็ได้เป็นฟิลนอกเมืองอีกแบบหนึ่งเนาะ That's okay. วันนี้ก็จะพาทุกคนมาเที่ยวที่เมืองกังหันลมนะคะเป็นที่ขึ้นชื่อเลยของอเมืองอัมสเตอร์ดัมนะคะก็คือขับออกจากตัวเมืองอัมสเตอร์ดัมมาประมาณ30นาทีนะคะนี่ก็คือเมืองซานซานแคนส์นะคะไม่รู้ว่าออกชื่อถูกหรือ,รอผิดนะคะคือจะเป็นเมืองสำคัญเลยเนาะเป็น เบคเมลลี่เล็กเมืองเขาเรียกว่าเป็นเป็นหมู่บ้านกลางถังลมนะคะที่ใครมาที่ประเทศอ๋อสโตรดิคัสพูดภาษาไทยอันนี้พูดภาษาไทยสวัสดีครับภาษาไทยภาษาไทยอ่าฮะโอเคเราเจอบางคนนะครับพูดภาษาไทยได้ผมพูดได้นิดหน่อย You can speak Thai นิดหน่อยอยผมพูดต่ออีสิบเก้าภาษาับ ผมชอบลายภาษาผมเรียนลายภาษาที่นี่ครับเรียนลายภาษาได้เคยไปประเทศไทยไหมผมเคยไปกรุงเท็บผมเรียนภาษาไทยที่นู่นที่นู่นครับได้ครับ I what is your name? Walter Walter Yeah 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 Walter Nice to meet you Nice to meet you ยินดีที่ได้รู้จักครับวอลเตอรขอบคุณครับอินดี้ครับโชคดีครับอยู you าเพ้นท์ที่จริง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  Drawing I'm drawing right now here ก็คือน้องบอเตอร์นะคะก็จะเป็นคนวาดภาพ หาใครได้มาเที่ยวที่นี่ก็อุดหนุนนองวอเตอร์ได้นะคะ Oh, you r a w i very beautiful You know drawing in, in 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 Thai You know drawing in Thai Ah, uh, I've never draw e d r Thailand Wat Ru Wat Ru Yeah, that's Wat Ru Wat Ru This how drawing นะคะเมื่อกี้ก็ได้คุยกับน้องวอลเตอร์ไปนะคะน้องวอลเตอร์เขาเป็นคนออวาดภาพนะคะของน้องสามารถภาพการ์ตูนภาพเหมือนได้นะคะแล้วก็มีภาพกังขันลมเอาไว้ขายให้กับให้ก,บหกับนักท่องเที่ยวนะคะถ้าเกิดใครแวะผ่านทางนี้แล้วเจอน้องวอลเตอร์นะคะสามารถทักน้องวอลเตอร์ได้นะคะเป็นภาษาไทยคะ่ะเด,ด we have all den things in yapılıyor. Bunun heykeli mi duruyor? Heykel oldu yakında. <Siegel> Rechts sehen Sie die Basilika des heiligen Nikolaus. Die Kirche ist nach dem Schutzpatron Amsterdams benannt, Sankt Nikolaus. Die Kirche setzt sich hauptsächlich für die Schwächeren der Stadt ein und spielt eine wichtige Rolle für die Bewohner der Innenstadt. A droit, Sie können sehen, dass die Basilika St. Nikolaus, auch die St. Nikolaus, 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 die St.

Daarop op de brug staat een heel scheef huisje. Het sluiswachtershuisje van de sint antoni Dit was ooit een van de zeesluizen van Amsterdam. Rembrandt woonde achter het huisje, in het huis met de te maken. Dit is het Rembrandt-huis. On the left, at the top of the bridge, is a very slanted little house. The lockkeepers' house of the Sint-Antoni This was once one of the sea locks in Amsterdam. Rembrandt once lived behind it in a house with the window shutters. This is the Rembrandt House. Links oben an der Brücke steht ein sehr schiefes Häuschen. Das Schleusenwächterhäuschen. Der Sint Antony Früher war es eine der Amsterdamer Seeschleusen. Rembrandt wohnte hinter dem Häuschen, im Haus mit den Fensterläden, dem Rembrandt En haut, à gauche du pont, se trouve une maison très inclinée. La Slice House de l'église Saint-Antoine. C'était jadis l'une des six églises maritimes d'Amsterdam. Rembrandt vivait derrière la maisonnette, dans la maison avec les volets aux fenêtres. C'est la maison de Rembrandt. En when we look over this ridge to the left, it is the second from the corner with the red and green shutters, the Rembrandt House. Uit de blauwe voor niks de Hoewel dit is die tweede van die ekken met die rode en groene vensterladen. Daar heeft die malen Rembrandt gearbeid, en ontkleed. Het is het tweede huis van de hoek hier aan de linkerkant met de rode en groene luikjes, het Rembrandt House. The second from the corner here on the left side. Amsterdam. Ja. De markt is open van maandag tot zaterdag. Links ligt de Waterloo Klein, de beruchteste second-hand markt van Amsterdam. Deze plaats ontstond als handelsort midden in het damalige Jüdische Viertel van Amsterdam. De markt is montags zaterdags geopend. Aan de gauge zit Hofjacht Waterloo. Van de schema's van Rembrandt, de nachtwacht. Het is hier aan de rechterkant een he? heel van het Doelenhotel. Hotel. Ik wijs het ook aan. Er staan twee figuren van het schilderij van Rembrandt, de nachtwacht. Figures de Rembrandt, hier aan de on aan de Tower of the Doelen Hotel. Ik like wil een heel speciale tour maken, maar we moeten onder de lowest Bridge of the City gaan. En de laagste Bridge of the City is voor ons. We wil een speciale hond maken, we moeten onder die nederigste bruggen door. Want is dit klaar, dan gaan we die andere kant uit. Ik wil een heel leuk rondje met jullie varen, maar daarvoor moeten we onder de allerlaagste brug door. Ik weet niet of dat vandaag gaat passen. Als het niet gaat passen, dan gaan we gewoon de andere kant op. Hier is de allerlaagste brug. En aan de linkerkant van die brug staan twee fietsen die waren lange tijd onder water. Misschien is het leuk om daar een foto van te maken. Echte Amsterdamse wassenvaarheden, die zien we gelijk hier aan die linkerzijde steen. Bij die bruggen die waren lange tijd onder water. Maar kunnen we daar een beeld van maken. Hier aan de linkerzijde, point it out. Bumcram. On the left side, I... on our left side, we can see the flower market. The market consists of floating flower shops. A relic from the time that flowers were transported to Amsterdam by boat. Links sehen wir den Blumenmarkt. Der Markt besteht aus schwimmenden Blumengeschäften, ein Überbleibsel aus der Zeit, als Blumen mit dem Boot vom Land nach Amsterdam kamen. in der Jahr mit einem Spezialbootchen mit einem kleinen Kranchen ein darauf, mit Uhr ist das Bootchen helemaal voll mit oude fietsen. Het dus wassen van die krachten hier is 3 meter diep. De eerste meter is drekkootslang, de tweede meter zit natuurlijk alles vaarheden want de derde meter is wassen. We nemen zo'n 10.000 vaarheden als dat wassen jedes jaar, met een speciale schief met een kleine kraan erop, van in de stonden is dat kansje schief vol met alte vaarheden. the water here is 3 meters deep, 1 meter of mud, then 1 meter of bicycles, and then 1 meter of water. we take 10,000 bicycles out of the water every year with a special boat with a little crane on it, and in one hour the boat is full with all bikes, 10,000 each year. they trusted this was the to ongeveer

S <S <an> <S อนนี้พี่เจี็ย์เเดินอยู่ในถนนเรดไลท์นะคะเป็นถนนที่เขามีการขาประเวณีนะคะถนนเนี้ยตอนกลางคืนคือเปิดไฟแดงนะคะแล้วก็มีผู้คนมากมายเขามา เดินเที่ยวแล้วก็ซื้อบริการนะคะแต่ส่วนใหญ,ญ่ก็จะเป็นคนนักท่องเที่ยวทั่วไปค่ะที่เขาจะมาเดินดูนะคะแถวนี้คือมาเดินดูโสเพณีนะคะแต่ว่ามีแต่คนสวยๆนะ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะคะวันนี้จะมาเล่าประสบการณ์การมาเที่ยวที่อัมสเตอร์ดัมเป็นครั้งแรกนะคะอัมสเตอร์ดัมเป็นประเทศที่แบบมีคลองเยอะมากและเป็นเมืองที่น่ารักมากๆนะคะมีหมู่บ้านที่น่ารักมากๆนะคะสำหรับให้นักท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมนะคะแล้วก็ที่นี้เขาจะขึ้นชื่อเรื่องการสูบกัญชานะคะซึ่งไม่ผิดกฎหมายเลยนะคะที่นี่คุณหาซื้อกัญชาสูบได้ ทั่วไปเลยได้แทบจะทุกร้านเลยนะคะแล้วก็จะมีร้านขายอาหารของหวานเครื่องดื่มที่เป็นของหวานเยอะมากนะคะแล้วก็อร่อยมากด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็อ,อ,อีกที่หนึ่งก็คือที่พี่จีไปมาเมื่อคืนเนาะนั่นก็คือเรสไลท์ะคะแล้วก็คือ,ะคะแ,คอ,อ,อแหลง่งที่มีผู้หญิงคาบริการนะคะถูกกฎหมายนะคะเต็มไปหมดเลยนะคะในถนนสตรีท เรดไลน์นะคะแต่ก็ดูแล้วคือผู้หญิงในนั้นคือผู้หญิงในนั้นคือสวยมากสวยทุกคนเลยคูค่คุณดีสวยก็จะมีต่างผู้หญิงที่เข้ามาอยู่ที่นี่เนาะก็จะมีทั้งคนพื้นที่แล้วก็ชาวต่างชาตินะคะซึ่งพี่จีเห็นมุอคืนนี็น่าจะมีะนานาชาติสาวนานาชาตินะคะที่มา้าประเวณีที่นี่นะคะถือว่าเป็น สิ่งที่ดีนะคะถูกกฎหมายนะคะคือแบบคือเห็นเราก็ตื่นตาตื่นใจนะคะแต่ตรงนั้นคือเขาห้ามถ่ายวิดีโอนะคะก็เลยไม่ได้ถ่ายมาชมนะคะวันนี้หากใครชอบนะคะในการเท swiftly, 어어ี่ยวคลิป어어ที่อัมสตอดัมนะคะก็ฝากกด Subscribe กดไลค์พีด้วยค่ะวันนี้ก็ต้องลางไ,ปไ,ปไปก่อนแล้วไวเจอกันในคลิปหน้านะคะเพราะว่าพี่จีจะต้องขับรถไปที่ ประเทศบรัสเซอรอไม่ใช่ประเทศสิเมืองบลัเซลประเทศเบลเจียมนะคะคือจะไปอะนอนที่นู่นคืนหนึ่งอาจจะเก็บภาพส,สวยๆและทำคลิปสั้นๆที่เบลเจียมใ,ใ,ให้ทุกคนได้รับชมนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะฝากติดตามด้วยนะคะ s สั c r i b e ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ